Morning จ้า Good morning โอ้ยเมื่อคืนฝนตกหลับสบายสบายนะคะ รู้สึกสมองโล่งค่ะ รู้สึกความเป็นตัวตนชีวิตของตัวเองกลับคืนมานะคะ ก็คุยกับคนที่เรารัก ไม่กี่คนเราจะมีความสุขมากนะคะ ไม่ต้องไปให้ใครมาเสี้ยมหรือมานั่งมานอกมโนคิดว่าคนนู้นคนนี้ นะคะ นี่แหละค่ะคือความสุขที่แท้จริง ตอนนี้ก็นั่งนับวันเวลานะคะว่า เมื่อไหร่อีกกี่วันกี่เดือนก็คงอีกไม่นานนะคะที่เราจะได้หลุดพ้นจากโซเชียลตรงนี้นะคะ เราก็จะมีแต่กัลยาณมิตรที่ดีๆ แม่ เอฟ ซี ของเราไม่กี่ท่านที่จะไม่มานั่งมานอกมโนหรือ อาฆาตพยาบาทเหมือนสิ่งต่างๆที่ผ่านมานะ ก็ขอบคุณแก๊งนางฟ้านะคะที่ออกไปจากชีวิตเราค่ะ เพราะพวกคุณก็ไม่ได้มาให้เงินให้ทองอะไรเรานะคะ เราขอบคุณสิ่งต่างๆที่คุณเข้ามาให้ข้อมูล เพราะคุณก็บอกว่าอยากจะให้เอ่อ เอฟ ซี เขารู้ความจริงก็แค่นั้นเองนะคะ ส่วนคุณส้มเปรี้ยวหรืออะไรคุณก็เคยสติกเกอร์เราก็ขอบคุณนะ เราก็ ต่างคนต่างไปนะคะ อย่าได้วนเวียนกลับมาเจอกันอีกเลย เพราะชีวิตของเราเราไม่ชอบที่จะมาเสี้ยมหรือนู่นนี่นั่น หรือจะมาฟังอะไรที่มันผ่านมาแล้วนะคะ แก๊งนางฟ้าทั้งหลายได้โปรดเข้าใจด้วยนะคะ ขอบคุณสิ่ง ต่างๆที่ส่งให้ แล้วก็เมตตา และก็เข้าใจทำให้เราสังคมรู้ว่าใครดีใครชั่วแล้วก็ไม่มีคนดีหรือว่าเราเลวอยู่คนเดียวนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ ขอเราได้อย่าได้มาผ่านพบกันอีกเลย ต่างคนต่างไปนะคะ ตามวิถีทางโลกโซเชียล ส่วนเรานี้ คดีความเดี๋ยววันนี้ สิบสาม เราก็ขึ้นเป็นโจทย์นะคะ ส่วนคนอื่นๆ ใครอยากจะมาหนอกมโนใครอยากจะอาฆาตพยาบาท คุณก็ไปในกลุ่มของคุณนะ อย่าได้เข้ามาใกล้ ใกล้กับเราเลย เพราะตอนนี้ โลกของเราเนี่ยก็คือขบวนการยุติธรรมเป็นที่พึ่งนะคะ แล้วก็กัลยาณมิตรของเราไม่กี่ท่านนี้เราก็จะคุยกันแต่มีความสุขเรื่องดินน้ำลมไฟเรื่องไปเที่ยวไปอะไร เราจะไม่เอาเรื่องคดีมานั่งอาฆาตพยาบาท หรือมานั่งมานอกมโน ที่จะเพ้อฝันมานอกมโนแล้วให้อีส้วมแตกมันนั่งเพ้อเจ้อนะคะ มันไร้สาระสำหรับพวกเราแล้วตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาก็จะถือว่าเป็นบทเรียน นะ เอฟ ซี ก็จะรู้จะเห็นไปใครเป็นยังไงเราจะไม่ออกมาตอบโต้หรืออะไรให้เสียเวลาค่ะ เพราะว่าผู้รู้ของเราผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่าเดินไปข้างหน้าค่ะ เราจะจดจำในสิ่งดีๆไว้ คนที่ดีกับเราที่เรารักเราก็จะเก็บไว้ในหัวใจนะคะ แต่ไม่ได้กลับไปดี ไปอ่าไปคุยไปอะไรกันตอนนี้ในถึงเวลาเมื่อเงินเราพร้อมเราถึงจะติดต่อไปนะคะกับทางญาติเขา ส่วนอีส้วมแตกเราบอกเลยว่าเราเกลียดมันมาก เกลียดในความตอตอแหลมนอกมโน แล้วก็อีกหลายๆคนที่มาในร่างของนักบุญแต่ใจบาปวันๆไม่ทำอะไร มนอกมโนเพ้อเจ้ออาฆาตพยาบาทนี่เราก็ขอยกมือท่วมหัวนะคะ เราขอถอยออกมา เราหวังว่า กลุ่มนี้จะไม่กลับมาคบโคจรมาพบมาพานกับเราอีกถือว่าเป็นวิบากกรรม ในช่วงเวลาหนึ่งที่เราก้าวเข้ามาในโซเชียลนี้มาเจอกัลยาณมิตรทั้งดีและไม่ดีส่วนดีนี่มีเหลือน้อยมากนะคะส่วนที่ไม่ดีก็ทางใครทางมันนะคะเราจะไม่ไปอะไรอีกแล้วเพราะว่าเราก็หูตาสว่างแล้ว เอฟ ซี ก็หูตาสว่างแล้วว่าใครเป็นยังไงอะไรที่ไหนนะคะบอกได้เลยว่าจะไม่มีการโคจรมาพบกับพวกคุณอีกนะคะยกเว้นน้องคนหนึ่ง เมื่อถึงเวลาเมื่อเราพร้อมนะคะเราจะติดต่อเข้าไปเองทางญาติเขานะคะส่วนตอนนี้เขาเลือกทางเดินของเขานะ ก็ฝากถึงน้อง เอ่อ เมร่อนนะคะ คุณเลือกทางเดินของคุณสิ่งต่างๆที่คุณเคยกับพี่หยาด มันเป็นการคุยของเราสองคนมันเป็นการให้ใจซึ่งกันและกันแต่แล้วคุณก็ไปคบกับคนอื่น นะคะคุณเอาไว้สักวันหนึ่งคุณคิดเอาเองละกันนะคะว่า สิ่งที่คุณตัดสินใจไปฟังเขาเขาเข้าเข้ามาในกลุ่มของเราจากสองคนเป็นสามคนสี่คนห้าคน ความหนักแน่นของคุณคำว่าเหล็กฟุตของคุณคุณเกลียดโลกโซเชียลแต่แล้ว สิ่งต่างๆเราบอกแล้วถ้าไม่หนักแน่นพอก็ให้เขามาเสี้ยมมาในคราบของนักบุญ แต่จริงๆแล้วนี่คือตัวอันตรายเมื่อก่อนก็ทำให้เราทะเลาะกับ เอฟ ซี คนหนึ่ง นะ มดตะนอย ก็เพราะคนนี้เข้ามาเข้ามาก็ทำให้กลุ่มทะเลาะกันเพราะความที่เขาอยากจะเด่นจะดังอยากจะชนะอยากจะเป็น คนใหญ่ในกลุ่มเป็นเจ้าคิดเจ้าแค้นเจ้ามโนด้วยเราสัมผัสแล้วเรารู้เลยว่าเขามนอกมโนไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเพราะฉะนั้นผิดที่ตัวเรานี่แหละเราจะถอยตัวเราออกมาเองนะก็ฝากถึงน้องเมร่อนถ้าพี่พร้อมเมื่อไหร่นะคะเรื่องเงินทองพี่จะติดต่อไปทาง พระทางญาติเองเพราะว่าเราไม่อยากเอาโซเชียลเอาไอ้ส้วมแตกมายุ่งเกี่ยวนะคะเพราะเวลาเราคุยกันเราคุยกันสองคนจุดมุ่งหมายของเรานะน้องมาฟังสิ่งที่เราเคยว่างหวังไว้น้องเอาสติคิดดูไม่ต้องให้สายเสี้ยมหรือสายมโน สักวันหนึ่งน้องจะรู้ว่าการหลอกลวงของเขาเขาก็เคยทำดีกับพี่มาก่อน กี่ครั้งแล้วแต่ ลักษณะอุปนิสัยเขาเจ้าคิดเจ้าแค้นเขาอาฆาตพยาบาทเขาจอมมโนเขาไม่ได้อยู่บนความจริงเหมือนพี่กับน้องที่มีตาคุดยืนยันความจริงคำพูดทุกคำการกระทำที่เราทำร่วมกันหวังไว้ร่วมกันความจริงก็คือตาคุดและเมื่อวานก็เป็นนิมิตหมายอันหนึ่งนะใจจริงอยากจะโทรไปบอกน้องว่า ขอบคุณเราทำสำเร็จแล้วคำพิพากษายกฟ้องน้ำตามันไหลออกมา มันออกมาจากความปลื้มปิติ ในขณะที่ไลฟ์สดณจุดจุดหนึ่งในหัวใจความรู้สึกดีๆความรักที่เคยมีให้กับน้องเมร่อนมันน้ำตาหลั่งออกมา อยากจะ บอกน้องเหมือนทุกครั้งว่าน้องเราชนะอีกแล้ววันนี้ศาลยกฟ้อง แต่มันทำไม่ได้เพราะมีอุปสรรค มีสิ่งต่างๆมีขยะโซเชียลรอบกายมาทำให้เราต้อง ทะเลาะกันนะ ก็ไม่เป็นไร เอาไว้พี่พร้อมเงินพี่พร้อม พี่จะติดต่อกลับไปเองตอนนี้ก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโซเชียลเพราะพี่ก็รู้ว่าน้องเกลียดโซเชียล แต่น้องไม่ระวังตัวเองน้องไปคุกคีหลังบ้าน นะก็เป็นเรื่องของเวรกรรมวิบากกรรม นะก็ขอบคุณบุญคุณไม่เคยลืมแต่สิ่งต่างๆที่น้องไปให้ข้อมูลไปร่วมด่าไปอะไรกับเขาและไปฟังเขาก็เพราะนี่แหละการที่เขามุดเข้ามาหลังบ้าน จำไว้เลยว่าจากสองคนน่ะ ถ้ามีสามคนเมื่อไหร่พังเมื่อนั้นและคนคนเดียวคนคนนี้อีส้วมแตกก็เหมือนกันหลายต่อหลายครั้งที่ต้องมาทะเลาะกันเพราะคนอื่นนะ ความดีน้องก็มีเยอะบุญคุณก็มี ความดีพี่ ไม่เยอะแต่ความจริงใจที่พี่มีให้น้องเหมือนเดิม เคยรักก็ยังรักเหมือนเดิม แต่ ต้องเข้าใจก็เหมือนผัวเมียแหละรักขนาดไหนเมื่อถึงเวลาต้องจากต้องเลือกก็ต้องต่างคนต่างไปในเมื่อคุณเลือกทางนู้นนะหวังว่าน้องเมลอนคงเข้าใจพี่ พี่จะไม่ฟังอีส้วมแตกและเอามาเป็นอารมณ์โมโหใส่น้องอีกต่อไปถือว่าเก็บไว้สักวันหนึ่งต่างคนต่างเย็นลงพี่พร้อมเรื่องเงินพี่จะติดต่อไปเอง แล้ววันนี้ วันที่น้องรอคอย น้องเมลอนรอคอย วันนี้พี่เป็นโจทย์ นะ ถ้าเหตุการณ์ปกติ เมื่อคืนเราคงจะได้คุยกันอย่างมีความสุขเหมือนทุกครั้งที่เราได้ชัยชนะมา ไม่เกี่ยวกับอีส้วมไม่เกี่ยวกับบุคคลอื่นที่คอยเสียม มันก็เหมือนครอบครัว ในเมื่อเราสองคน มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในบ้าน ทำให้เราสองคนมีเรื่องขัดใจกันเพราะสายเสียม นะ ก็อยากจะบอกให้รู้ว่า จิตใต้สำนึกคิดถึงน้องเสมอยังรักน้องเหมือนเดิมแต่เรากลับมาคุยกันไม่ได้ ต้องใช้ระยะเวลาเยียวยาเท่านั้นก็เหมือนสามีภรรยาที่เคยรักกันทำไมต้องเลิกกัน ระยะเวลาเท่านั้นจะเยียวยาเราสองคน และกลับมาคุยกันได้ นะวันนี้ พี่ก็รู้ว่าน้องก็ต้องให้กำลังใจพี่อยู่เงียบๆเพราะวันนี้คือวันที่น้องรอคอยมาตลอด ที่ช่วยเหลือพี่ให้กำลังใจพี่ พี่รู้ว่ามีน้องคนเดียว เวลาพี่ร้องไห้ พี่เครียดพี่ช้ำใจน้อง เมลอนคนนี้แหละ ที่ปลอบใจพี่ได้ทุกอย่าง ถามว่าหัวใจพี่สลายไหมที่ต้องมาทะเลาะกับน้องหัวใจสลาย แต่ไม่ใช่ว่าการพี่ออกคลิปนี้จะทำให้น้องสงสารมันไม่ใช่มันเป็นเพียงแค่ความระบายจากในใจ เมื่อวานนี้ที่ทำให้พี่คิดถึงน้องคนแรกเลย เมื่ออ่านคำพิพากษา คิดถึงน้องคนแรกแต่ทำไม่ได้เหมือนทุกครั้งที่จะต้องโทรไปบอก นะก็หวังว่าน้องคงเข้าใจพี่ สิ่งเลวร้ายที่มันเกิดขึ้นระหว่างพี่กับน้องเมลอนเนี่ยพี่จะจำไว้จนวันตายแต่ถ้าก่อนตาย พี่มีกำลังทรัพย์พอ พี่จะติดต่อทางญาติน้องไปเอง ณตอนนี้พี่รู้ว่าเราสองคนกลับมาคุยกันไม่ได้ ตราบใดที่ยังมีเปรตคอยเสี้ยมคอยอะไร แต่คิดว่าสักวันหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟ้า บนฟ้าเทวดานางฟ้า คงจะเปิดช่องทางแสงสว่างให้เราได้มีโอกาสกลับมาคุยกัน แต่ไม่ใช่ตอนนี้ รอให้คดีจบทุกคดีก่อน ให้พี่ตั้งตัวได้ ให้พี่พร้อม ก็หวังว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้าเทวดา ที่เราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาในการโดนทำร้ายในคดีนี้ ถึงวันนั้นน้องก็คงจะจิตใจอ่อนลง เพราะน้องไม่ใช่คนเลวร้าย น้องเป็นคนใจบุญใจดี ตอนที่เราคุยกันสองคนมาตลอดอะไม่เคยมีเรื่องราวอย่างนี้ แม้กระทั่งอีส้วมแตกใจเสียมน้องหลายครั้งต่อหลายครั้ง น้องก็ยังหนักแน่น แต่ตอนนี้ความเดรัจฉานของบางคนมันมากกว่า มันทำให้น้องดวงตก น้องต้องเชื่อมัน ต้องไปสุงสิงกับมัน เอาเหอะ สักวันหนึ่ง สักสักปีสองปี ถ้าพี่ไม่ตายก่อน หรือสามสี่ห้าปี เราคงได้โคจรกลับมากัน รอให้พี่มีเงินมีพร้อมก่อน พี่จะติดต่อทางพระไปเองนะ ฝากบอก พระด้วย ฝากบอกน้องส้มโอด้วย ฝากบอกทุกๆคน ฝากบอกเพื่อนน้องๆหลังบ้านที่ช่วยในการทำงานจนประสบความสำเร็จนะ และบอกเลยว่าวันนี้พี่เป็นโจทย์ตามที่น้องหวัง สามคดีที่จำเลยต้องประกันตัว แต่อีส้วมเอามาเล่นซะเละเทะหมดเลย มันไม่เคยมีพูดความจริงเลย และเมื่อวานชัยชนะที่น้องช่วยเหลือพี่ เรารอคอยกันมา พี่ใบด่านก็ดีใจ วันที่เรารอคอยนะ ขอบคุณ ขอบคุณจากใจสำหรับน้องคนนี้ ความรักความดีของเราสองคนจะอยู่ในใจพี่ตลอด แต่การออกมาพูดครั้งนี้อย่าไปมโนมโนว่าพี่กลับมาง้อน้องอยากให้น้องกลับมาช่วยเหลือไม่ต้องค่ะ ตอนนี้พี่ไม่ได้ต้องการความช่วยเหลืออะไร เพราะว่าพี่เป็นโจทย์นะคะ และคดีที่เหลือเนี่ยพี่สู้ได้ เพียงแต่อยากจะแจ้งให้น้องเมลอนรับรู้จิตใต้สำนึกคิดถึงเสมอ แล้วก็ไม่เคยลืมบุญคุณ สักวันหนึ่ง เราคงได้โคจรมาพบกันอีก ถ้ามีบุญวาสนาต่อกันนะ แล้วก็ขอโทษน้องเมลอนด้วย ถ้าสิ่งปฏิกูลรอบข้างน้องทำให้เราต้องบาดหมางใจกันถึงขนาดนี้ ไม่ต้องห่วงพี่นะ ตอนนี้พี่แข็งแกร่งพอแล้ว วันนี้พี่เป็นโจทย์ ขอกำลังใจเล็กๆจากน้อง พี่ก็รู้ว่าน้องไม่ได้สาปแช่งพี่เหมือนที่ส้วมแตกหรอก พี่รู้ว่าน้องรอวันนี้มานาน วันที่น้องเมลอนกับพี่รอ พี่ไม่นานสามคนที่เคยสัญญากันไว้รอ มาถึงแล้วค่ะ นะ เก้าโมงเช้า วิ่งไปถึงศาล จำเลยต้องประกันตัว แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะ ฝากขอบคุณน้องเมลอน น้ำตาแห่งความดีใจนะ ไม่ได้สร้างภาพไม่ได้อะไร แต่อยากจะบอกผ่านตรงนี้ไป เพราะพี่จะไม่คุยหลังบ้านอีกแล้ว จนกว่าพี่จะพร้อม จนกว่าเงินพี่จะพร้อม และคดีสิ้นสุด พี่ถึงจะติดต่อไป รับทราบนะคะ ชัดเจน ไม่ได้มีนัยยะว่าจะดึงน้องกลับมาหรือมาขอเงินทองไม่มีค่ะนะคะ ตอนนี้ไม่ได้เป็นต้องใช้อะไรแล้ว เพราะว่าเป็นโจทก์ ส่วนคดีอื่นๆ พี่มีลูกหนี้ของพี่ช่วยเหลือ ให้เงินมาต่อสู้ในคดีนะคะ ขอบคุณจากใจ พี่ใบหนาดก็ฝากคิดถึงน้องเมลอนด้วยนะ สักวันหนึ่ง สองปีสามปี ต่างคนต่างเบาลง พี่มีฐานะขึ้น คดีจบ เราค่อยมาเจอกันนะ ไม่เคยลืมบุญคุณของน้อง ส่วนอีส้วมแตกเนี่ยคือขยะ ขยะที่พี่จะไม่มีวันอภัยมัน และอีกคนอื่นสายเสี่ยม สายเสี่ยม ก็ต่างคนต่างไปจะไม่กลับมานะ หวังว่า เอฟ ซี ทุกคนเข้ามาฟังคงเข้าใจเจตนาเรานะ เพราะว่าจิตใต้สำนึกเราบางห้วงอะวันที่เรามีชัยชนะ เราจะคิดถึงน้องเมลอนคนแรกกับพี่ใบหนาด แค่นั้นเอง อารมณ์อ่อนไหวมันมีกันทุกคนผู้หญิง เพราะเราไม่ใช่คนเหี้ยเดรัจฉานที่จะจิตใจเข้มแข็งขนาดนั้น บางครั้งเราแข็งแกร่งมาก แต่ลึกๆความรักที่เรามีให้เขา เราจะเป็นคนอ่อนแอ แต่เวลาน้ำตาแห่งความปลื้มปิติความอ่อนแอความแสดงความจริงใจออกมาแล้ว เรามีความสุขนะ ก็ฝากความสุขขอให้น้องเมลอนเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป สักวันหนึ่งพี่พร้อมเรื่องเงิน พี่จะติดต่อไปหาน้องเองนะคะ น้องไม่ต้องติดต่อมา พี่ก็ใจหนักแน่นเหมือนน้องนั่นแหละ ไม่คือไม่ ทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลานะคะ ขอบคุณน้องเมลอน พี่ไม่นาดฝากขอบคุณด้วยขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อยากระบายความในใจให้น้องเมลอน ผู้มีพระคุณ คนที่รักพี่และพี่ผมยอมรับว่าทุกวันนี้ลึกๆรักน้องไม่รัก พี่ไม่นาดก็รัก แต่สิ่งต่างๆโลกโซเชียลมันน่ากลัว น้องก็เคยบอกกับพี่ว่าน้องเกลียดโซเชียล พี่ก็เกลียดนะ พี่เหลือแต่กัลยาณมิตรไม่กี่คน ก็ขอฝากบอกนะ วันนี้คือวันชัยชนะ วันที่น้องรอคอย ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว สองวันติดๆน้องไม่ต้องห่วงนะ ความสำเร็จความตั้งใจของน้องสิ่งที่น้องหวังมาถึงแล้วค่ะนะ มาถึงวันนี้แล้ว พี่ดีใจมาก จึงได้ลงคลิปฝากถึงน้อง หวังว่าน้องคงจะส่งกำลังใจไปให้พี่เหมือนทุกครั้ง นั่งรถไปด้วยกัน ไปอยู่บนศาลด้วยกัน ส่งกำลังใจมานะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องเมลอนนะ